พูดดีๆเราฟ้าในเนาะ ปลาเขียวใกล้ครับปลาเขียวใกล้
ทิมมัน ทิมมองเลยนะ
สวัสดีส่วนแรงๆพี่น้องเลย ปลาเขียวไก่ขึ้นครับหัวหน้าน้อย กับปลาในกำลังฟดดูดิ โอ้ยคุณดาอันโยกขึ้นว่าปลาเบิ่งค่อยเบิ่ง
โทษเลยติ
มาโพดซอยนะพี่น้อง
ตรงนี้บ่ครับ เขียวไก่มากครับ อันนี้มีแต่ปลาขังย่อยวะเนี่ยเนาะเขียวไก่ก็มี
ใกล้แล้วข้างย่อยบ่หลายนะงวดนี่นะ
ใกล้มีนำกันเบิดเนี่ย
จะปวดมาจากทางใด
บ่จักอะไร
มาได้หันแล้วหัน
ถ้าได้แล้วอยู่
ซ้ำเก่าโทษไปโทษมาอยู่นี่แหละ
โอ้
ตัวโทมานะตัวโทมากำลังเม็ดหนึงอย่างวะน่ะ
มันถือ มันถืออีกว่า
ก็แล้ว
มองซองบ่นี่นะ
แม่น
โอ้มัน โอ้ย โอ้ย พูดดีๆเราฟ้าในเนาะ เป็นยังคือได้เอาเกี่ยวฟ้า
มันบ่มันอันนั้นแล้วเพิ่นน่ะ
สละชีพเลยนะบัดนี้
ทิมแล้วมองเพิ่นน่ะ
โอ้
มันปลดบ่ได้ต่ำไว้แน่
ยพี่น้องเลยแบบมันมาครับเอาแต่
นะ
มันปลดมันพันกันเนาะปลาเนาะ
มันได้เพิ่น พันก็บ่ว่ามันงอ
แต่ว่า
ยังมันนั่น
ไอ้น้อยตัวนั้นสิบ่ปานตัวนี้
ว่า
แต่ว่าปิดปุ่มแต่ว่ามีแต่ปลาเขียวไก่แล้วเขาเบิ่งตัวนั้นมันมีปลาขังย่อยเลย
ตัวนี้มันอยู่หนาเด้
มันอยู่หนา
คือสิบ่รุดดอกบาดนี่นะ
ของเขา
แต่ก็ รุ่นก่อนน่ะเน็บแต่ตีมันรุด
คุณนะครับ
ตีมันพันซื่อ
ปลาเขียวไก่เสือมากก็ขังย่อยแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่างวดนี้ข้างย่อยบ่หลาย
ปลาเขียวไก่แน่นๆเลย
แน่นๆเลย
เพราะว่าเขาก็จะลงไว้นี่แล้วมืออื่นมามาอีกแล้วอยู่นอกว่าถือเขาได้เศร้ากว่าตัวนี่เหือน
นี่ปีนี้นะมานั่น
ปลาเขียวไก่กำลังเห็นหน่อยเนาะ
แม่น
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาปลดซอย
กำลังพอ
ปลาขา
โอ้ยสิเดี๋ยว ขอเพิ่นไปปลาเหงื่ออยู่ดอกสิหลายปาน
โอ้ยมาปวดเลย
บ่เอาเองอย่างเลย
มันก็เองบ่ได้
ตอนนั้นก็ยังเลย ปีนี้แล้วปลาเขียวไก่กับ
เหยียบเงียง
ปลาขังย่อยมาพี่น้องเอ้ย มันน่าน้อยครับปลาไหน บ่ได้ไปใจว่าใจละเจ้า
แล้วแหละ
ขอเรียกว่า เอาปลาขังย่อยกับพวกปลาเขียวไก่ตัวมันเหงาคือไปปลดอยู่เฮือน
แมน
ปลดเอาแต่พวกมันหันนั่น
แมน
ไว้ขายเป็นปลาเหยื่อ
แท้ๆแหละโอ้เล็บสอยบ่ได้ก็เล็บ
ได้ฮอดได้จักโลแล้วปลดไว้
มานะกำลังที่หอดจะได้หอดนี่เนาะกำลัง
กำลังเริ่มบ่
แม่นนะฮะ
มันตายยากอยู่ดอกปลาเขียวไก่นะ วันนั้นยังดิ้นอยู่ครับ
ตัวไหนหันจังเอานะ
เลือกเอา
มันหันเบิดอ้าย แต่ว่ามันหักคัน เฮาปลดแล้วมันอยากตายแล้วจักมันเป็นหยังมันจะผิดสังเกตอยู่ใด
นั่นมือเฮานี่แหละตำมือเฮานี่แหละ
คันมันอยู่ในหม้อครับบ่ตายปลาคันเฮาปลด แน่นอนหากอยากตายเลย
มันจะกำมือเฮาแล้วเฮาหันมัน
คือบ่เวทมาเสียบข้ามอง
<laughs> โอ้ยคุณดาครับ ตัวใหญ่ๆก็ยังถือเคยมันมาเป็นหมู่เนาะพุ่นน่ะ
โอ้เขาฟังเนี่ยถ้าฟังนี่ถือหลายกว่าทั้ง
นั่นแหละทั้งว่างบ่มีหยังโอ้ยสิกลางม่วงไว้ก็เขาคอยปัดซ้องเครื่องมันสิถืออยู่ มันหักยันมันเบิดหมู่แล้วเด้อ
บ่ ธรรมดาสองมือสิเบิดนะ
แค่ ของเจ้ามันใหญ่ยังเนี่ย
อันนี้มัน
11บ่
ของมองสองมัน
<laughs> ฉีกปล่อยน้องก็ โอ้ยปวดดีครับ
เราภาษาสักทำนี่ ร้อยกว่าตัวยังปล่อยเนาะ
นี่ปล่อยอยู่แล้วอุดาโอ้ยขับอุดาหน่อยเลย เนี่ยโมเมนต์ยังโมเมนต์สำนีได้ยังอีกด่างหนึ่งได้
สอง
เอาสองตัวใดอีก
ทั้งเหนืออีกตัวหนึ่งเลย
ตัวร้อยนะบ่
แม่น ตัวนั้นสองเครื่องตัวนั้น สีไม่ใหม่เลยตัวนั้น เอา
แสดงว่ามันหล่อฟังมาไอ้เออ นอปลาเนาะ ฮะปลาไหน
เอาติดต่อกันแน่
โอ้ย
โอ้มุกแสบเลย
เบิดก็เบิดนะตัวนี้แหละ
นี่บ่
ฮะ
ยังได้ปวดเอาเองเด้อ
สิบ่ไปเขาข่อยได้เศร้ากว่าตัวหนึงนะมันบ่ออกนอกเขาว่า
มาทางไหน
แต่ว่า ข่อยถามหมอนนกอยู่ฝั่งลาวได้ปลาเศร้ากว่าตัวไหนหมอไหลน่ะ
นี่เป็นพืชมันแน่
<laughs> บังนกว่านะ ได้ประมาณเศร้ากว่าตัวเจ้าซื้ออยู่อ้ายบ่หมอเฮาก็มีว่ะ ก็เลยเว้ากันแล้วข่อยก็เลยขี่ขึ้นครับโอ้เป็นยกเบิ่งมองเขาหนาหน่อยก็น่ามองเล่าว่าได้หัวยังก็ไปปุ่มเนอะ <laughs> กูก็ซื้อน้ำมึงเล่นหกเลยว่าช่วง
ขอน้ำแน่กว่า
โอ้ไปขายตลาดเนี่ยก็โอเคเลยเป็นราคาได้
โอ้ยอยู่บ้านเฮากิโลยัง600บ่แห้งเลย
ปลาเขียวไก่ครับ
ถ้าเจ้าสั่งอะไรเนี่ย
ไผ่เนี่ย
หลายคนสั่งอยู่ดิ คนละครึ่งโลคนละโล
เจ้าขายโลเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งซะก่อนถ้าเขา
พิจารณาเบิ่ง
เบิ่งพ้นแล้วพ้นแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาขายกับ ขี่ๆก็ บ่ต่ำกว่า300แหล้ว
300ขายทิมซื้อๆอันนั้นน่ะ
เออ ฝั่งลาว500
แม่น
โอ้คันด่างกว่านี่ได้เนาะมันมาฝั่งนี่หน่อยเนาะ
ไว้กว่าแล้ว
แม่นแม่น เพราะว่าดังกว่านะอยุหันมันจะมีของบ่อนเดียวบ่นะมองเขาตอนเนือน
มันบ่มีด่างอะติ
มันต่อไปมันสิมี
ถ้ามันนี้แต่ก็มันนั่นได้เนาะ
เอาปลาในลงมาแต่เฮิงเหรอ
บ่นะครับลงมา
ถ้าคุณจักว่ามันเข้าแล้ว มันถึงสิมีดังกว่าบัดนี้
อย่าว่าได้ถิ่มเลยมองตอนเนี้ย
ทิ่มมาแล้ว
ที่มันแล้ว
มันปลดบ่ได้เนาะ
เอ้ย
บ่ได้แล้ว
เจ้าสิเลือกเอาแต่ตัวมันหันได้ตัวนั้นก็สิขึ้นไปเขาตบปลดอยู่เทิงบ่
แม่น
แม่นแล้วมันตกปลดอยู่เทิงนั่น
อยู่ก็บ่แล้วนะ
โอ้ยปลาใน <laughs> มันหายามปลาเครื่องมันสิกินอยู่บ่เออ
หลายที
มันก็กินมันพาได้แหล้วมันกินน่ะ น้ำปลาพาได้นี่นะ
แต่ว่ามันไล่กิน อันธรรมชาติมันบ่ไหวคือปลาเขียวไก่หน่อยหน่อยเนาะ
แม่น
มันกินในเบ็ดได้วื้อไว้ก็ออกข้างๆอยู่ เอากลางมองเข้าไปแล้วมาเบิ่งต่อหัวหน้าหน่อยปุ้ยผู้ใดพี่น้องเอ้ยปลาเขียวไก่เด้ทางจังหวัดมุกดาหารครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หลายปีหลาย
เออกำลังพอ
คากี่เด้นี่นะ
10 ปีลำ
เดี๋ยวว่ามีแต่ด่างนั่นด่างนี่ก็เต็ม
10 ปีลำ20 ปีลำนี่แล้ว กำลังพอแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เฮ็ดเขื่อนมานี่
โอ้ย กำลังมาเนาะ
กำลัง
ปลาในมือสอยเบิดบ่ เอ้า
เอ้าเห็นเอาทุ่งวันนี้
เฮากับปลดเอาก่อนเว้ยพอได้ไปเสียบอย่างเนี้ยมองก่อนก็ได้อยู่ซ่าก็โต
เจ้าเด้อ
มันจะกินปลานั่นได้บาทมันจะกินปลาดอกงิ้วได้ <laughs> ควง
เพราะว่ามันกินปลาตรงเงี้ยตัวละ50 บาทมีอยู่สองตัวอยู่นี่
เด็กไรปลาดอกงิ้วได้ปะ โอ้หัวหน้าน้อย โถ
ตอนนั้นมันฟูโพดตอนนั้นน่ะสิได้โกมออก ตอนนั้นมันมองสองครึ่งตอน
ปลดไปเสียบเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยมาหลายแถวหน้าน้อย
อยากปล่อยไปนั่งมันหลายปวดเนาะ มาดิ มา
เออ
น่ะเอออร่อย
เออแป้งบาดนี่ มึงยังพาดข้อปานนี้นะ คือจะบ่พลาดหรอกมึงยังพาดข้อเลย
เอาปลดเอาก่อน พอได้เสียบเหงื่อเฮา มันจังสิเอา
แบ่งกันปันแบ่งปันกันพี่น้อง
ขันมันจังสิเอามาให้หัวหน้าหน่อย
มากินน้ำกัน
ความรักของการ เจ้าเอามีดตัดเล็บลงมา
มามีอยู่มีตัวเสียใส่อยู่บ่ล่ะ
มีอยู่บ่แล้วมาเนี่ย
พอมีอยู่นะ
บ้านไหนถือเกี้ยว
ไว้บ่ได้แล้ว เดี๋ยวตัวเป็นต้องใส่เกียวน้ำได้
เงิน ปะเอามาให้นั่น ไปตัดเอาปลาเหยื่อไปจักหน่อย
เอาโหลดไหน
ผู้อามดูตะบูนว่านะ
ตั้ง
ฮะ
เอาตัวขึ้นเมื่อแบบ โอ้มองไอ้เพิ่นเลยเด้อ
เออ
มองตอนไหนมองไหน จำบ่ทันเลย
โอ้ย
ดาวกลมขึ้นโลดนะ
ตุกเอาเมื่อบ่
เอ๊ะได้สิปลดเป็นอ่ะนะ
ได้แล้ว
มันบ่ตะกู้บ่ได้หน่อยเออขันเกี่ยวพ่อปลาเหยื่อแล้วนะ
หมดแล้วมันมีแต่ละหีนะ แหกโลด บ่ได้ซีเรียสนะแหกโลดนะ
ก่อนยัง แช่วแช่วหัว
ย่างตะบูนบ่
เผาใช่เนาะเดี๋ยวก็เนื้อคือ
คือเห็นสองลำหนึ่งว่าดิ คือเห็นสองสามคนหนึ่งว่าดิ เสียงดังแท้
อ๋อถูก ถือมันก็ต่ำตัวหน่วยวัด
หน่อยเว้ย
โอ้ยข่อยปล่อยได้เลยข่อยรอไว้กันร้อยก็โตสุดก้อนน่ะ
รอหมูมันบ่อยเนาะ
ปล่อยแล้วนี่แหละนี่ยามสุดแล้วนี่แหละ
ยาเบี้ยข้างนอกนะ
ของข่อยนะ
นี่
ข้างนอกบ่มีมันสิข้างนอก
นี่
เออ
อ๋อถูก
ถือซะนี่แล้วข้างนอกบ่ได้มีเลย
แม่นบ่ มันหน่อยดิพอหนูสุดนะ
ขออนุญาตเด้อ ขั้นเท่ากัน
เออเอาโห ปดเก่งมันน่ะปด เป็นตัวโลดปดเก่งอะไรกันเนี่ย
นี่บ่
ไม่ใช่ตัว รถเธอเฮือตะน้อยรถเธอเฮือข่อยได้
ย้อนโมนเลย
เฮ็ดสิมอง
โอ้ บางอย่างปีที่แป้ในตัวเด้อปี
แม่น ปลารอบมันไปใส่บัดนี้มันบนหมุนมันบนเขารอบของห้าน
อ๋อปวดอ่ะปลาปวดหมูอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ สองขวด
เขาเจ้าใส่เช็คเขาเลย
โอ้สามมองสาม
มองสามหัว
อืม
มองสามมาชุดหลังมันมีปลาสยีมาพร้อม
แม่น
เพราะว่า บ่ซื้อนั่น เบิ่งในโทรศัพท์มันเพราะว่ามันอยู่ในสีดาน่ะนะ
เออ
ผมก็เลยลงมากางมองลาดไว้
ว่า
กลางแรงว่าน คือมองความมาบ่ ได้ถอดหลอดออกกัน
ตามอยู่เหรอ
เออบ่ได้ถอดหลอดออกเบิ่งเอาก็ได้ งวดก่อนน่ะปลดปลาเบิดแล้วไปปลดไปใกล้ แง่มันก็รุดยักษ์ใส่หัวปตีนเจ้าของไว้
อันนี้ลืมอะไร ลืมขี้ มันรวด
ที่มันรั่วนะพอดี แคบ
หัวซื้อมาอยู่มันก็มันเนี่ยบ่ซื้อ
สมบูรณ์ได้อยู่
แต่ก็10ตัวอยู่
เขาตั้งไว้เป็น
ไหนเนี่ยนี่กลางเนี่ยผมซื้อตัว
วิทย์นี่นะหามองซีมาเด้อ มองซีมองหก ปลาซีมองหกกับปลาซีเนี่ย
โอ้ยมันก็สิตายเลย ถ้าเดี๋ยวไปสแกนเวลาอยู่เลย ปลาเป่าคือว่ามากัดแต่บาดนี่
ครับ
โอ้ยมันก็จะว่านั่นก็ตาย
มันลายโหด แต่ถือสองโตแล้วกัดห่ามันนี่
เท่
ลายนี่มันก็ยานเนาะ อุ้ยมันว่า
รถกินหัวมันบ่
ใส่เว็บการเปิด
แม่น นี่ใส่เบ็ดเพลงนั่นนี่เสียบเพราะหาหลังบ่
ปลาเขียวไก่พี่น้องเอ้ยทั้งบ้านนาเวียงแกจังหวัดมุกดาหารครับมันขึ้น
แต่แดดแดดน้ำหลัง
มาพุทธซอยม่วงก็หนาหน่อยตึ้งตาบูนตายังแหน่แล้วจักมาแต่ทางใดอะครับ
อืม อะไรเส
ลายกับลายแท้
ตามคนน่ะนะ
โอ้ป้า
ๆ กูง่อยตาฟังจอบบ่แม่นเบิ่งเหือแข่งก็มีวะ
ครับ ผู้เชื่อตะพังก็มี
เออเอาเด้อเอาเด้อ จะโมงเลยไอ้ตุ๊ก
4:47
เออพอดี พอดีแหละ
อืม แล้วตัวครับ
ไม่ยักคือปลดใจแต่เหือข่อยเลยเด้
จะแล้วอันมอคือ
ปด มือปิ้งรถ
ตะบูนปลดเอาแม่ไอ้ดอยว่า
มันไม่พูดจะเพื่อนจะโลเออแต่
ปลดใจเหือข่อยกับทิมใจเหือเจะคล้าของเขาเหรอวะ
ไกลกันแล้วเนาะตะบูน
อยู่อันมอเนาะ
แย่งกันเมื่อกินรถ มือนเห็นสิปลดบ่ได้เลยบัดนี้สิโจมกันเลยบัดมือน
มันก็พังนี่เนาะ
ฟังแห้งเลยดิ
มันติดฟังเลยนะตะบูน
อืม
แล้วในเราปวดหยากตาม
นะ
ขวกขวกเลยอะไรกันเลย
เออ
นั่นแหละเราอันฉีกมองมา เกี่ยวแล้วดึงเอาดึงเอาแล้วตะบูน
บ่จี บ่จีก็บ่ได้บอลมันเป็นปุ่มเลย
ว่าเป็นปุ่มตะกีธรรมดาเลย โทษตะบูน
เดี๋ยวโทษ
ไปสแกนหาโมงบัวพิษไปเหรอวะเนาะตะบูนเนาะ
อ๋อ
เอาแล้วอ่ะ
ยากไปแล้วก็โทรให้บอกให้เขาเจ้ายุบเวลาไว้ให้นะ
บ่มันบ่เป็นหยังสแกนออกบ่คือสแกนเขาได้
ถ้าพว่างเนาะ
เอาคาเอาปลา
เบิ่ง เบิ่งมื้อเช้าก็ยังว่า ถามนักศิลาอยู่ อยู่
แม่น มันสิได้ถอดปลอมออกอันนั้นน่ะ มองซื้อมาใหม่อันนั้นน่ะ
ญาติบ่อันน่ะ
ยัง มันฟู
ว่าอันนั้น อันแห่งใดเด้ออันนั้นน่ะ
ถืออยู่บ่น่ะจุ้ยตัวน่ะ โอ้ แน่ เออ
ไปตุ่มสฟัง
แสดงว่ามันมาสูงเติบเนาะ
ปลามาสูง
มาชูมันดีป่า
มัน
ไปใกล้ขันมาท้ายมันจากสูงเลย
แม่นขโมยใหญ่น่ะแม่น
เห็นหัวอยู่ทราบขึ้นแต่มาตะกี้นะ
เรือตัดเอาบ่นี่
เอาเลย
โลดเฮ็ดโลด
อืม
เดี๋ยวจะมา
เพิ่นละกลางม่องสามมันก็บ่ถือแล้วรอดเบิดแต่ซ้ำสาม
เจ้ากลางมองยังน่ะจุ้ย โอ้มันสิกล้าเอาตัวใหญ่เลยเนาะ
ว่าเอาได้ตัวน้อยมันกดยากเนาะ
ใจจักตัวอยู่บ่แหละ
ตอนนั้นน่ะปลดบ่ได้เลยตอนนั้นน่ะ
บ่น่ะบ่น่ะจุ้ย
เด้อ
ตอนแรก
ฮะ มันมีนะเห็นปลาสองตัวไปไกล
เจ็ดเสื้อเธอหน่อยเอาหนี้จากดังนะ
ใครคนเนาะมาโทษ
ตะบุญโอ้ตะบุญ
ตอนแรกเราปลด ตัวมันหันตอนแรก
หมอ
สั้นๆนึงตอนแรกน่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอยสิไปกู้ให้ตุ๊กก็ได้ตอนนั้น
หึไปไหนอยู่
ข่อยก็สิไปสแกนเวลาก็
นั่น
ได้เวลาข่อยได้ข่อย
ปลดเอาปลดปิ้งรถ
อ่าฮะไปได้ไม่ต่ำมันจะกินเนื้อก่อนเนี่ยนวดก่อน
มันก็ไป
อ๋อกู้ให้หัวหน้าหน่อยก็ครับเพิ่นยังปลดด่างนั่นอยู่ ด่างนี่แล้วมันถือหลายเนาะ
อืม
ใส่หรือเปล่า ชื่ออะไรนะ
จักไว้
เอ้าโมแมนบ่
บ่แม่นตัว
โมแมนตัวนี้โอ้ฟู เห็นแล้วนี่
โอ้ยบ่ แม่นบ่เลย
แมน โอ้ยหางเหือ
ก็ดีมากกันเลย แม่นบ่เลยเออ โอ้ยโพดแล้วนี่นั่น
ป้าน ตัดไหนมีเกี่ยวมีบ่มีบ่
บ่มีนะนี่
โอ้ยมาฆ่าหางเครื่องก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะตัดเอาอยู่นี่แหละ
ข้าผักแต่ละบาทนี่
กระซ้างป้าเดี๋ยวเขาจะเอาอยู่นี่เดี๋ยวเขาจะตัดนี่ละ
เออ
กูขึ้นให้เพื่อนก็
ไอ้
เขียวใกล้เขียวใกล้ครับเขียวไก่ธรรมชาติได้นี่
ไก่เขียวไก่เพื่อ
ปลาเขียวใกล้ครับปลาเขียวใกล้
นี่ต่ำกำลังเอาเพื่อน
อุ้ย
เอ้ย
สิไปปลดเดี๋ยวใดอ่ะนั่นก็ปลดในน้ำแล้วก็แล้วโลดแล้วต่ำ
คักคักคัก
อุ้ย
พี่น้องเอ้ยเอาคือมาโพสตั้งเทิงนะครับ
มันถืออีกได้ให้ต่ำเนาะ
ย่างหน่วยๆเลย
เอาแนวมาใส่เด้อ
สุด
ถ้าว่างบ่ถือ
นั่งนี่อีกอยู่
บันได
ปาดประมาณแต่ว่าหนาน้อย
แมน
ห้อย สุดระบอดเลยสุดพอดี
รู้สึกใส่ยาวแต่ละ
ตะบูนเอ้ย อ้าวยังไม่สุดบ่เนี่ย
มันบ่นะมันขาด
สุดพอดี
ตัดทิม กินเบิดดอก
บ่มีแง่กวาดเนาะ
อืม
ปลาเนี่ยนี่มันต้องกดแยงเนาะ
แม่น
มันหน่อยแห้ง
โอ้ย
อ่ะ
ปกติกลางสองเครื่องกับน้องสามเนี่ยว่าไม่หมดนะ
สองเครื่องก็รอดได้สองเครื่องข้อข่อยมีแต่ห้อยรอด อยู่เนาะ
จะเป็นเงือกบ่ โอ้คนลุยทาสวนทาขนาดนี้เนาะ
ได้สองตัวสามตัว
มองนะสองเครื่องบ่
ยักตัว
สองเครื่องบ่น่ะจุ้ย สองเครื่องบ่
สาม
อันนี้เอามาใส่แบบไอ้ตุ๊ก
ตาม
ไปโพสได้เจ้า <laughs> มัดปลอมไว้อยู่ได้ไอ้หน่อยนะ ห้อยหอดอยู่ได้เนาะ10 โลเด้อปลาเนาะ
ฮะ
หอดได้เนาะ10โล
จักเหลือเว้ย
มันตัวน้อยเนาะ
อืม
บ่หอดก็หลาย
จักหน่อย
ซูซีนะ
อืม
รวมเบิดกับซูซีเติบอยู่ครับ
อืม รวมเบิดแต่น้ำเหล้าเนาะ
เออ ไอ้น้อยรถจองมีน้ำมันอยู่วะ ฮะ ยืมไปสแกนเวลาเด้อ
มี
ฮะ <laughs> เออ เบิร์ดอยู่มั้งเอื้อยอันนี้เบิร์ดอยู่ดอกนี่
เบิ
เบิร์ดบ่ต้องไปเอาดอก
ดอะไรนะ
ปะ
เอาไปใส่เกือบลงมาตัวนี้ ยางตัวเปล่าลงมาเลย
จองนะปะ คือ เจ้าขั้นนี่ไป
ของท่านผู้โตสีน้ำเงินอย่าฝ่าเมื่อเด้ออย่าฝ่าเมื่อเด้อ
มือเรื่องก็จะบ่ละเลย
จักยังเป็นเขมรได้ลูกเลย
มา พด
ตัวหน่อย
โอ้ยพดลงไปเจ้า
มันสิเป็นจ้ะ
โอ้ยมันต้องได้ฉีกมองเลยมันบ่ได้แล้วมันพัด
ก็ได้สีก้อนแล้ว
โลละ400 500ครับ
เอา
400 500ก็ได้
สีหลอกเนาะ
แล้วแต่เจ้า500ก็ได้500ก็ได้ขายได้อยู่
สีเนาะ
ไป
ไป
ไป <laughs> ฮะ อำลาผ้าจากเลยพ่อแม่พี่น้องเลยมันครับ มือนี้หัวหน้าหน่อยครับ พ่อได้ปลาเนื้อน้ำเพลินเด้อ เอา เป็นกอบเป็นกำครับปลาแก้วใกล้ขึ้นทั้งจังหวัดมุกดาหารครับ ลัดเอาเด้อทั้งนครทั้งบึงกาฬพี่น้องเลย ฮอดมุกดาหารแหละครับหัวแหลก หลายเติบครับ